เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไงฮะโครงการใหญ่ๆแบบนี้ทำไมไม่ใช้ท่อน้ำไทยฮะเขามีท่อคุณภาพได้มาตรฐานครบทุกขนาดท่อต่อท่อที่แข็งแรงทนทานน้ำยาประสานท่อเป็นเนื้อเดียวกันท่อน้ำไทยแกร่งยกเซ็ตใช้สัก
หน้ามันอายสาวอ่ะหน้าเย็นก็ไม่มัน
โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่แบบนั้นต้องโฟมนีเวียเมนสูตรคริสตัลมิน เย็นช่วยคุมมันนาน แปด ชั่วโมง รู้สึกรูขุมขนดูกระชับ หน้าไม่มันก็เป็นต่อ ใหม่นีเวียเมน
กุ้งคู่ช่วยอะไรคุณได้บ้าง กุ้งคู่แก้เคล็ดขัดยอก แก้แมลงสัตว์กัดต่อย แก้อาการคัน เคล็ดขัดยอกแมลงสัตว์กัดต่อยอาการคันนึกถึงน้ำมันตรากุ้งคู่
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ร้อนอ่ะ เปิดเป๊ปซี่เปิดความซ่าหาร้อน จะเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
ถ่ายรูปกันค่ะ ใกล้กันอีกใกล้ๆอีก
ร้อนแค่ไหนก็มั่นใจด้วยใหม่แป้งเย็น Protex Perfume ผิวนี่ทับทิมเย็นสดชื่นช่วยลดกลิ่นกายพร้อมกลิ่นหอมยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง
ร่างกายฟิตมากแล้วเหงือกล่ะ เหงือกดูแลสุขภาพเหงือกให้แข็งแรงด้วยคอลเกตเกลือสมุนไพรที่ผสานพลังอย่างแม่นยำช่วยลดแบคทีเรียตามแนวเหงือกช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงได้ทุกวันลองเลย พร้อมสู้ไหม
ผมยิ่งยาวยิ่งดูบางไม่มั่นใจเลย
ผมยาวก็เอาอยู่
ซันซิลใหม่ผสานเรียลตินในสูตร Active Infusion ช่วยบำรุงให้ผมที่ยาวและดูหนามีสุขภาพดีขึ้นห้าเท่ามีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
เพราะความสุขไม่มีวันเกษียณครั้งแรกของ Ensure Go ที่มี เอช เอ็ม บี พร้อมโปรตีนคุณภาพดีโปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อใหม่ Ensure Go สูตรโปรตีนจากธัญพืชควีนัวข้าวถั่วเหลืองลองเลย
อยากหน้าสะอาดดูใสเด้งอิ่มน้ำไม่แห้งตึงหลังล้างใหม่นีเวียโฟม Extra Bright C and Hya ครั้งแรกกับวิตามินโฟมของนีเวียผสานพลังวิตามินซีพร้อมไฮยาลูรอนสามขนาดทำความสะอาดผิวล้ำลึกให้ผิวดูใสเด้งสัมผัสได้ใหม่จากนีเวีย